สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะป๊อปปี้จะสาธิตนะคะ วิธีการใช้ครีมนะคะ ครีมกับเซรั่มนะคะของเชอริส ของเชอริสบอกเลยว่าใช้ดีมากนะคะ อันนี้ป๊อปปี้ก็ใช้นะคะประมาณ 4 วันแล้วนะคะ สั่งและใช้มาประมาณ 4 วันแล้วนะคะ ก็สภาพผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ สภาพผิวนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวนะคะ เมื่อครบนะคะ 1 เดือน เดี๋ยวป๊อปปี้จะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งว่าสภาพผิวเป็นอย่างไรนะคะ และนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ คืออาบน้ำช่วงเย็นแล้วนะคะ ป๊อปปี้ก็นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มของเชอริสนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากการทาเซรั่มตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ กดนะ ปึ๊บ นะคะ ทาแขนอันนี้นะคะ ให้ดูนะ นี่ ปึ๊บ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 นะคะ ลูบนะคะ เปิดผิวนะ ลูบขึ้นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าครีมนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเชอริสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตัวเซรั่มนะคะ ตัวเซรั่มเองหรือนะคะ ตัวครีมนะคะ ไม่เปลืองเลยนะคะ ใช้ง่ายมาก บอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็ลูบนะคะ วิธีทาครีมนะคะ ให้ซึมซาบเข้าสู่ผิว ซึมซับเข้าสู่ผิวนะคะ ให้ทาขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ก็ทาขึ้นนะคะ โอเค นะคะ และต่อไปค่ะ จะเป็นตัวครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเชอริสนะคะ แกะกระปุกนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ใช้ดีมาก หอมด้วย หอม ใช้มาหลายวันหอมแล้ว แต่นี่เพิ่งรีวิวนะคะ นี่เนื้อครีมนะคะ ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายมาก บอกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราป้ายออกมานิดเดียวพอ แล้วก็แต้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยค่ะ เวลาทามันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ จริงๆอ่ะ อยากเวลาทาครีมอยากจะให้ลูบนะคะ ปัดขึ้นแบบนี้ ครีมมันจะได้ซึมซับเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ โอเค อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทาครีมกันก่อนนะคะ ลูบขึ้นนะคะ ลูบขึ้น ลูบขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะ ลูบขึ้นแบบนี้ ต้องแบบนี้ ถูกต้องละนะคะ ลูบขึ้นนะคะ ลูบขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ ศอกที่ดำๆนะคะ เราก็ทาด้วยนะคะ นี่ศอกที่ดำๆเราถูไป เวลาเราตั้งข้อศอกอะค่ะ เวลาเราแบบนี้นะคะ ศอกเราเนี่ยเวลามันตั้งบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ศอกของเราตรงนี้มันด้านนะคะ เราก็ทาได้นะคะ นะคะ นวดไปเลยนะคะ มันจะได้หายด้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจมากนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะของเชอริสด้วยนะคะ เชอริสมีทั้งนะคะเซรั่มนะคะ เซรั่มจะเป็นขวดแบบนี้นะคะ เซรั่มจะเป็นขวดแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นครีมเชอริสนะคะ ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ สามารถติดต่อนะคะ ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ป๊อปปี้มารีวิวเนี่ยคือรีวิวการใช้งานจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้จ้างนะคะ เขาไม่ได้จ้างมารีวิว แต่ว่ารีวิวจากการใช้งานจริงๆเนี่ยดูค่ะ ปกติครีมนะคะ เนื้อเซรั่มตัวนี้มันจะเต็มขวดเลย อันนี้ดูสิคะใช้นะคะ ใช้นะคะ ตอนเช้านะคะ ทาเฉพาะนะคะตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ แต่ตอนเย็นนะคะ ทาแพ็กเกจคู่กันแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากครีมเชอริสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ อยากมีผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็อยากจะมีผิวที่เป็นออร่านะคะ ต้องเชอริสค่ะ วันนี้ป๊อปปี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ